รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนยางพาราไทยสดใสอนาคตมีแน่นอนจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้
อนาคตยางพาราไทย
สดใสแน่นอน
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง
ถ้าให้ดีต้อง
ทำแบบอุทัยธานีโมเดล
ก้าวหน้าและมั่นคงขึ้นเป็นลำดับสำหรับวิถีของเกษตรกรชาวสวนยางพาราไทยวันนี้สามารถแปลงต้นยางให้เป็นเงินทุนได้แล้ว
โฉนดต้นยางพารานี่เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำร่องที่จังหวัดหนองบัวลำพูต้นยางพาราเกษตรกรนะครับต้องไปจด ทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ กับกรมพัฒนา ธุรกิจการค้านะครับกระทรวงพาณิชย์ เพราะฉะนั้นมันมีสองส่วนเกษตรกรถึงได้สินเชื่อเดิมได้แต่ค่าที่ดินอย่างเดียวแต่นี่มันมีส่วนที่อยู่บนที่ดินมีมูลค่าเพิ่มธกสประเมินเสร็จก็จะให้แค่ครึ่งเดียวเป็นการเบื้องต้นตอนนี้ปล่อยไปแล้วสี่ราย
วงกว้างการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนของสามประเทศคืออินโดนีเซียมาเลเซียและไทยจะเป็นการช่วยปกป้องผลประโยชน์ของชาวสวนยางในภูมิภาคนี้
อย่าคืนอย่าคืนสวนยางคืนสวนยางเพราะน้องเป็นคนตาย อย่าคืนอย่าคืนสวน
ผมได้ไปเป็นประธานบอร์ดบริหารบริษัทร่วมทุนสามประเทศที่เขาเรียกว่าเออร์โก นะครับซึ่งจัดตั้งตั้งแต่โน่นแหละท่าน นายกทักษิณท่านหมาเดนะครับ แล้วก็มีของอินโดนีเซียร่วมทุนกันวันนั้นเจอวิกฤตราคายางตกต่ำเขาก็ได้มีการตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาเพื่อต้องการรักษาเสถียรภาพราคายางควบคุมการส่งออกบ้างซื้อยางเก็บสต็อกผมเป็นประธานบอร์ดเป็นวาระของประเทศไทยพอดีบริษัทร่วมทุนสามประเทศนี้ผมจะไปบริหารภาพใหญ่ต้องเข้ามาซื้อขายยางไม่ใช่แค่จัดประชุมสามประเทศนี้รวมกันควบคุมเหมือนกับโอเปก
สำคัญคือการนำนวัตกรรมเข้าไปใช้ในสวนยางพาราจะช่วยลดต้นทุนทุกสิ่งอย่างและสะดวกสบายมากขึ้น
วันใดน้องยาละมาหาพี่แน่สวนยางเมืองแลพี่ก็ยกให้
ผมก็กำหนดเป็นเชิงนโยบายเลยว่าตั้งแต่ปีงบประมาณ หกเก้า เป็นต้นไป ในการโค่นยางไปปลูกยางอีกเนี่ยจะต้องเป็นพันธุ์เหล่านี้ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สวยสองห้าหนึ่ง สวยสามเก้าศูนย์สี่ นะพวกนี้ได้ถึงเกือบ สี่ร้อย หรือ สี่ร้อย กว่ากิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ซึ่งกำหนดอยู่ในแผนวิสาหกิจของการยางแล้ว ส่วนสวนยางเดิมพัน อาร์ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ การใช้เอทิลีนสามารถเพิ่มผลิตได้ประมาณ สองถึงสาม เท่า ระบบเดียวแบบเดิมๆเนี่ยผลผลิตได้เท่าเดิมนะประมาณไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ แต่ต้องใช้แรงงานมากมายเลย
สุดท้ายขอให้เชื่อมั่นองค์กรที่ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอย่างแท้จริงคือกยท.หรือการยางแห่งประเทศไทย
หากเป็นเทพีสวนยาง น้องนางคงลืมพี่แน่
สร้างเกษตรกรต้นแบบขึ้นมานะครับก็คือที่จังหวัดอุทัยธานี วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ การยางแห่งประเทศไทย จะเปิดโครงการอุทัยธานีโมเดล โดยใช้นวัตกรรมทั้งสามเรื่อง มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เพื่อแข่งขัน การผลิตยางที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ กับโลกใบนี้ครับ
สรุปต้องปรับเปลี่ยนพันธุ์ยางบวกกับเติมนวัตกรรมใหม่ๆลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะเพิ่มผลผลิตยางพาราน้ำยางพาราต่อไร่ได้แน่นอน
แน่นอนครับ
เรื่องนี้การยางแห่งประเทศไทย
รับรอง สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าวงการยางพาราไทยไม่มีคำว่าทอดทิ้งกันไม่มีคำว่าตัดหางปล่อยวัดแต่มีคำว่าพัฒนาให้ก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาขอรับ
ขอให้พี่น้องชาวสวนยางพาราไทย
จงมั่นใจในกยท.
ภาครัฐต้องรู้ต้องอุ้มต้องชูคนจน หากภาคเกษตรทุกคนเปี่ยมสุขล้นชาติจะสบาย อาหารมีกิน มีเหลือก็พอเพียงขายปากท้องอิ่มเต็มถึงกายตลาดหนอนายต้องช่วยเขาที ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรียางพาราไทยต้องสดใสและยั่งยืนและยืนอยู่ได้อย่างเด่นเป็นสง่าเป็นศักดิ์ศรีของผู้ผลิตเพื่อเราและเพื่อโลกไง I will tell you
หากภาคเกษตรทุกคนเปี่ยมสุขล้นชาติจะสบาย อาหารมีกิน